ควรจองหอพักช่วงเปิดเทอมช่วงไหนดีเออ
อย่างปีก่อนๆนะ มีคนถาม
ถามว่า
หาหอที่เลี้ยงไก่ให้หน่อยค่ะ
ตามตรงพูดตามประสบการณ์จริงๆกว่าจะเข้าไปแล้วไปขอดูเขาได้
ไปไปดูแล้วเราไม่เอาไง
เออเราไม่เอาเราก็อายเขานะเอ้ย
เฮ้ยเราอายนะเว้ย นะ ดูจากเว็บพี่คิวเนี่ยดูได้เป็นร้อยหอเลย
อ่า ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับช่อง ikkyuads นะคะ พี่ คิว
แล้วก็พี่เหมียวนะคะ
เราสองคนค่ะจะมาตอบคำถามที่น้องๆถาม inbox เข้ามาด้วย มีทั้งแบบโพสต์ถามด้วยนะคะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างค่าแรกเข้านี้เท่าไหร่
อืม บ้างอืม
ประกันยังไง
อ่ะ
ค่าจองยังไง
ใช่แหละ
วันนี้พี่คิวรวบรวมมาเยอะพอสมควรแล้วก็จะมาตอบในคลิปนี้กัน แต่ว่าก่อนที่จะไปดูคำถามก็ฝากทุกคนค่ะกดติดตามช่อง YouTube ikkyuads นะคะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
ติดตามแฟนเพจ อี คิว Advertising ด้วย
ค่ะ
มาเริ่มคำถามแรกกันเลยค่ะพี่เหมียว
คำถามแรกคำถามข้อแรกนะจ๊ะพร้อมไหมคะ
ว่า พร้อมค่ะ
คำถามข้อแรกนะคะถามว่า
แล้วใช้ไหวพริบและปฏิภาณ
<laughs> เราควรจองหอพักช่วงเปิดเทอมช่วงไหนดี
อ่า อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะพี่เหมียวส่วนใหญ่จะเป็นน้องที่เป็นแบบน้องใหม่
อืม
เฟรชชี่ นะคะที่จะเข้ามาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัย
ประมาณ ค่ะ
อ่า ทางเจ้าของหอ หรือแม้แต่พี่คิวเองก็จะให้คำแนะนำว่าเราควรจองหอก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยสองเดือนค่ะ
สองเดือน
ทำไมต้องเป็นสองเดือนใช่ไหมคะพี่เหมียวเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจองทีหลังอ่ะ
อ่า
หอที่เราชอบอาจจะเต็มแล้วค่ะใช่
อืม
แล้วก็
ตัวเลือกก็จะน้อยลงประมาณนั้นเนาะ
ใช่ แต่จริงๆอ่ะหอบอกว่าถ้าช่วงที่แบบเป็นช่วงก่อนซัมเมอร์หรือช่วงเนี้ย ถ้าเขามีห้องว่าง คุณสามารถจองได้เลยนะคะ จองล่วงหน้าแบบสามสี่ห้าเดือนได้หมดเลย
อืม อืม
ได้เลยถ้าเขามีห้องว่างนะ ถ้าถ้าเขายังไม่มีก็คือแบบรอให้หมดซัมเมอร์ก่อนก็คือช่วงประมาณปลายปลายพฤษภาอะไรประมาณนี้นะคะ
เหมือนดูดูแล้วก็แบบเออถูกใจก็อาจจะจองก่อนได้เลยอ่านะประมาณนั้นแต่แต่ว่าอย่างน้อยก็ควรที่จะประมาณประมาณสองถึงหนึ่งเดือนประมาณเนี้ยล่วงหน้านะคะ
อ่าใช่ ใช่บางคนว่าช่วงประมาณเดือนไหนดี พี่คิวคิดว่าน่าจะแบบเมษานะ น่าจะน่าจะเหมาะในการจองเริ่มจอง
อืม มันก็จะเปิดเทอมประมาณช่วงพฤษภาใช่ไหม
ประมาณ
อ่า
พฤษภามิถุนาประมาณนี้ค่ะพี่เหมียวโดยปกตินะคะ
อ่า
จะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคือถ้าจะจองก็จองก่อนล่วงหน้าสองเดือนละกัน มันจะได้ไม่พลาดนะ
โอเค
ไม่อยากให้เป็นรอบเก็บตกอ่ะ
ไม่แบบว่า ฉุกฉุกระหุกเกินไปในการที่จะหาหอประมาณนี้
ใช่ค่ะ
โอเคผ่านไปด้วยปฏิภาณไหวพริบของเธอ
ไหวพริบและปฏิทาน <laughs> ปปฏิภาณนะคะต่อเลยค่ะต่อ
โอเค ข้อที่สองนะคะควรลงดูพื้นที่ในส่วนของหอไปดูห้องจริงๆอ่ะช่วงเดือนไหนเออมันก็อาจจะเป็นคำถามแรกๆเหมือน
อ่าไปดูห้องจริง ใกล้เหมือนใกล้ๆกันนะ
เหมือนอืม
คือจริงๆถ้าหอนั้นเขามีห้องว่างอ่ะ คุณไปดูเดือนไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าห้องเขาจะว่างช่วงประมาณต้นพฤษภานะ น้องก็ไปดูต้นพฤษภาได้เลยจริงๆก็สองเดือนก่อนเปิดเทอมแหละ
อืม
น่าจะมีห้องว่างคือหลังซัมเมอร์
อืม
ช่วงซัมเมอร์นี่หอจะเริ่มมีห้องว่างละ เราสามารถไปดูได้เหมือนกัน
อืม โอ
เออ้แต่จริงๆอ่ะ ลงหนึ่งวันจะดูได้กี่หอ พี่เหมียวดูได้สูงสุดกี่หออ่ะหนึ่งวันอ่ะ
หนึ่งวัน
ถ้าลงพื้นที่จริงๆนะ
ถ้าไปเองนะถ้าไปเองก็อุ๊ย สามหอก็เลิศแล้วอ่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้น
เอาจริง
เพราะฉะนั้นพี่คิวแนะนำนะดูจากเว็บพี่คิวเนี่ยดูได้เป็นร้อยหอเลย
อ่า ใช่นะคะเป็นเว็บที่ง่ายต่อการหาหอไม่ลำบากนะคะน้องๆแบบอุ๊ยสมัยก่อนที่ยังไม่มีเว็บนะอันนี้พูดตามตรงพูดตามประสบการณ์จริงๆคือจะเลือกหอแต่ละหอเนี่ยกว่าจะเข้าไปแล้วไปขอดูเขาได้ก็ก็อายเหมือนกันนะ
ดูได้เลยอ่ะ อืม ใช่ อ่ะฮะ
<laughs> เผื่อไปดูแล้วไม่ถูกใจ
เพราะว่า ไปไปดูแล้วเราไม่เอาไงเฮ้ยเราอายนะเว้ย
เออเราไม่เอาเราก็อายเขานะเอ้ย <laughs> โอ้เนาะแต่นี่มันก็ดีตรงที่ว่าเรามีตัวเลือก
<laughs> เออ อ่า
ให้น้องๆได้เลือกหาหอได้ง่ายขึ้นเนาะ
คือดูผ่านเว็บไซต์อ่ะเราไม่ต้องไปบอกว่าเจ้าของหอคะเปิดห้องให้ดูหน่อยคือบางทีเราก็เกรงใจเพราะว่าพอเราดูเสร็จแล้วอ่ะอันนี้มันไม่ถูกใจเรา
อืม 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 อืม
เราก็วิจารณ์ทันทีไม่ได้นะ
เก็บไว้ในส่วนลึก
<laughs> ในใจ
<laughs> ประมาณนี้
เพราะฉะนั้นก็เพราะฉะนั้นก็คือดูจากเว็บนี่แหละดูก่อนถูกใจแล้วก็โทรถามหอว่าเออเขามีห้องว่างไหมหนูจะเข้าไปดูนะอันนี้ได้
ไม่ใช่ละ อ่ะ อืมได้
นะคะ
นะคะ
อ่ะคำถาม
ส่วนคำถามข้อที่สาม
ที่สามค่ะ
มาถึงเรื่องของการเงินเงินละคราวเนี้ย
มีใครให้คะแนนเนี่ยนะถามจริง
<laughs> ค่าประกันของหออันเนี้ยต้องจ่ายเท่าไหร่ยังไงบ้างคะพี่คิว
อืม ประกันจากที่พี่คิวสอบถามหอพักไปนะคะประกันมันก็จะมีราคาตั้งแต่สองพันหลักสองพันไปจนถึง
อืม
อ่าสี่พันห้าพันก็มีแต่ถ้าเป็นแบบอันนี้คือสำหรับหอพักนะสำหรับห้องนะเป็นห้องแต่ถ้าเป็นบ้านเช่าบ้านเช่านี่อาจจะสูงกว่า
อืม จะแพงกว่ามานิดนึง
แล้วแต่นะว่าอ่าบ้านนั้นเขาเก็บเท่าไหร่ถ้าบ้านนั้นเขาเก็บแบบเอ่อ
อืม เจ็ดพันอ่ะอืม
ห้าพันเจ็ดพันอ่ะเจ็ดพันถึงหมื่นก็มีเหมือนกัน
ใช่มีมีค่ะ
มีเหมือนกันนี่คือค่าประกันนะคะ
อืม
แล้วแต่แล้วแต่หอเหมือนกันแต่คืออยู่หลักๆประมาณเนี้ยแหละสามสองพันสามพันสี่พันห้าพันนะคะแต่ถ้าเป็นบ้านเช่าก็เหมือนที่บอกเจ็ดพันแปดพันถึงหมื่นประมาณนี้แล้วแต่เลย
อืม อืม แล้วแต่หอประมาณนั้นนะคะ
ใช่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 
คำถามข้อที่สี่ก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องของการจองหอ
ว่า
อ่าการจองจะต้องจ่ายมัดจำเท่าไหร่ คราวเนี้ย
อ๋ออันนี้คือถ้าเราจะจองห้องนะหมายถึงว่าจองห้องเลยแต่ว่าเราเรายังไม่ได้เข้าอยู่นะคะ
อ่า อืม
มันจะมีสองแบบค่ะพี่เหมียวแบบที่แบบว่าราคาแบบ จับต้องได้ราคาที่แบบเราจ่ายไหว
อ่า
เริ่มต้นที่หนึ่งพัน
อ่า อ่าโอเค
เริ่มต้นที่หนึ่งพันในการจองนะคะแต่
อ่า
บางหอก็อาจจะเป็นสองพันสองพันห้าก็แล้วแต่แต่บางหอเขาบอกว่าอย่างนี้แบบที่สองคือให้จองแบบเป็นค่าประกันห้องไปเลย
อืม
อย่างเช่นค่าประกันเขาอยู่ที่สามพัน คุณก็จ่ายสามพันไปเลย
สามพันไปเลย
นี่คือเป็นการจองไว้เลยล็อกแบบบุ๊กไว้เต็มที่เลยค่ะพี่เหมียว
อ่า
อ่า
อ๋อแล้วแล้วก่รณีแบบเราแบบยกเลิกการจองอ่ะทำได้ไหม
ใช มีสองแบบเหมือนกันยกเลิกการจองยกเลิกได้กับยกเลิกไม่ได้แบบยกอ่าไม่ใช่ไม่ใช่สิยกเลิกแล้วได้เงินกับยกเลิกแล้วไม่ได้เงิน
อ่า
<laughs> คืน
อ่าอ่าเออ
และอันนี้คือแล้วแต่หอเลยนะเพราะว่าหอบางหอเขาจะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณจองมาเท่านี้แล้วถ้าเกิดว่าคุณยกเลิกในช่วงระยะเวลานี้
อืม อืม
คุณก็มีสิทธิ์ได้เงินคืน
ก็สามารถที่จะได้เงินคืน
แต่ถ้าเกิดว่าบางหอเขาจะบอกเลยว่าถ้าคุณคุณจองคุณจะไม่ได้เงินคืนนะเขาจะแจ้งคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ่าอันเนี้ย
หรือถ้าเกิดว่าเขาไม่แจ้งคุณถามเลยว่าเรายกเลิกได้ช่วงไหนอย่างเงี้ยแบบนี้นะ
อันนี้จะต้องคุยกับเจ้าของหอรวมไปถึงสัญญาในการ บุ๊กในการจองดีๆนะคะซึ่งแต่ละหอก็จะแตกต่างกันออกไปอีก
ใช่ แตกต่างกันออกไปแต่พี่คือจะแนะนำว่าถ้าสมมติว่าบางคนบอกว่าไปจองใกล้ๆใกล้จะเปิดเทอมแล้วอยากได้เงินคืนอันนี้คุณไม่ได้นะแน่นอนคุณไม่ได้แน่นอน
นะคะ อืม อืม
เพราะว่ามันเป็นการทำให้หอเขาอ่ะเขาเสียสิทธิ์ที่เขาจะได้ลูกค้าในช่วงเวลาระยะเวลาเดียวกันกับเราอย่างเช่นเดือนสุดท้ายละ
อืม อืม
ถ้าใครไปจองเดือนสุดท้ายก่อนที่จะเปิดเทอม
อืม
แล้วคุณอยู่ดีๆคุณอยากจะยกเลิกแล้วจะขอเงินคืนทั้งหมดคุณไม่ได้นะเนี้ยบอกไว้ก่อนเลยเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้น้อยมากอันนี้คือตามตามประสบการณ์ที่เราเจอมานะที่เราเจอมาน้อยมาก
อืม อืม น้อยมาก อืม อืม
เพราะฉะนั้นคือเดือนสุดท้ายถ้าคุณจะจองหอเหมือนก่อนเปิดเทอมเนี่ย ต้องต้องแบบอันนี้ให้ดีๆละเลือกให้มั่นใจว่าคือเอาที่นี่แน่นอน
เลือกให้มั่นใจว่าจะเอาหอนี้จริงๆเนาะ
นะคะใครจะมาเลือกเดือนสุดท้ายนะอันนี้บอกก่อน
อืม คำถามข้อที่ห้านะคะ
ค่ะ
สัญญาเช่า
ว่า
มันจะมีทั้งบางหอก็จะเขียนว่าสัญญารายเทอมบางหอก็จะเขียนว่าสัญญารายปีอันเนี้ยมันมันเป็นยังไงอะคะพี่คิวอืม
อ่า มันเป็นยังไงใช่ไหม รายเทอมหนึ่งเทอมมีห้าเดือนค่ะ
อ่า
หนึ่งเทอมมีห้าเดือนก็คือเหมือนเหมือนเทอมการศึกษาเลยของมหาวิทยาลัยหนึ่งเทอมมีห้าเดือน
อืม
แล้วก็ส่วนรายปีก็คือเขาบอกว่าเหมือนเหมือนเปรียบเทียบกับปีการศึกษาปีหนึ่งปีสองปีสามอะไรของเรานี่แหละค่ะก็คือเอ่อในในในปีของอันนี้ที่เขาบอกรายปีก็คือว่ามีสองเทอม
อืม
แค่นั้นเองการแตกต่างมีแค่นั้นนะคะว่าเอ่อเทอมที่หนึ่งกับเทอมที่สอง
สองเทอมอ่า อ่า
ถ้าสัญญาเช่าหนึ่งปีก็คือครอบทั้งสองเทอมเลยแล้วก็อยู่อยู่จนสมมติเราอยู่ปีหนึ่งก็คืออยู่
อยู่ยาวๆอยู่ทั้งปีหนึ่งเออปีหนึ่งให้ครบการศึกษาครบปีการศึกษาของปีหนึ่งไปเลยอย่างนี้ใช่ไหม
จนถึงปีหนึ่งเลยเออประมาณนี้ ใช่ อันนี้ตามที่พี่เข้าใจด้วยนะว่าคำว่าปีรายปีนี่คือมาจากปีการศึกษานะพี่คิดว่าอย่างนั้นด้วยเพราะว่าเขาเพราะว่าเขาบอกว่า
อ่า อ่า อ่าแล้ว
ก็คือเทอมหนึ่งเทอมสองนั่นแหละรวมกัน <laughs> เออใช่
อ๋อ แล้วแล้วแล้วเขาเราจะมีค่าส่วนลดอะไรอย่างนี้ไหมเพราะว่าเราเราแบบเออเช่าเป็นระยะยาวๆแบบเนี้ย
เออ พูดถึงเรื่องของส่วนลดของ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 การจ่ายอะมีจ่ายอยู่สองแบบจ่ายแบบทุกเดือนกับจ่ายคือที่เขาเรียกว่ารายเดือนนะคะกับจ่ายแบบเหมาจ่ายแบบเป็นเทอม
อืม อืม
แบบเป็นเทอมได้ส่วนลดแน่นอนค่ะพี่เหมียว
อืมอันนี้ก็จะถูกกว่าอาจจะเป็นตัวเลือกให้น้องๆแล้วก็ผู้ปกครองเนาะ
ได้ส่วนลด ซึ่งเขาก็จะมีส่วนลดแตกต่างกันออกไปอยู่แล้วได้ส่วนลดแน่นอนนะคะอย่างเช่นอ่ะให้ยกตัวอย่างก็ได้อย่างเช่นพี่เหมียวทำสัญญารายเทอมใช่ไหมคะอยู่ห้าเดือนแต่พี่เหมียวว่าบอกของว่าขอจ่ายรายเดือนได้ไหม
อืม อ่า
เขาบอกว่าได้คุณจ่ายรายเดือนได้นะแต่คุณต้องอยู่ตามให้ครบตามสัญญาเช่านะจ่ายเลยอย่างเช่น
อ่า อ่า
อ่าค่าห้องอยู่ที่สามพันพี่เหมียวก็ต้องจ่ายสามพันทุกเดือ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 นใช่ไหมคะ
อ่า อ่าใช่ค่ะ
แต่ทีนี้พอสัญญาเช่ารายเทอมบอก อยากเหมาจ่ายอะ
อ่า
ได้ไหมได้เหมาจ่ายอย่างที่สามพันคูณห้าก็จะเป็นหมื่นห้าใช่ไหมคะแต่ถ้าเหมาจ่ายเขาอาจจะลดให้คุณห้าร้อยก็ได้คุณอาจจะจ่ายแค่
อ่า อ่า
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
อ๋อ
อืม
ก็อาจจะได้ส่วนลดลงมาอีก
ส่วนลดไปเลย
เนาะ
อ่า
โอเคอันนี้ก็ต้องเป็นตัวเลือกให้กับน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองเนาะ
ผู้ปกครองด้วยนะผู้ปกครองด้วย
อันไหนที่แบบเออเราสามารถจ่ายไหวเราได้เราได้ส่วนลดตรงนั้นไปด้วยมันก็อาจจะเป็นตัวเลือกไป
มีอีกนึงติ้งติ้งติ้งมาอีกอันนึง
ว่า
ถ้าเหมาจ่ายแบบรายเทอมเนี่ยอย่างเช่นผู้ปกครองแบบเอ่ออาจจะแบบมีงบน้อยอยากจะแบ่งจ่ายแบ่งจ่ายได้นะคะพี่เหมียว
เออ
บางหอแบ่งจ่ายได้แล้วคุยกับหอเลยว่าขอแบ่งจ่ายเป็นสองงวดได้ไหมอ่ะ
อืมอย่างนี้ก็ได้อืม
บางหอก็ใจดี บางหอใจดีว่าแบ่งจ่ายได้เออแล้วแต่กรณีหอด้วยนะคะ
อื ม อันเนี้ยก็ต้องคุยกับเจ้าของหอดูดีๆอีกทีหนึ่งเนาะ
คุยกับใช่ เผื่อจะเป็นไอเดียไอเดียให้กับผู้ปกครองน้องๆด้วยค่ะ
อ่า คำถามข้อที่หกนะคะอย่างแรกเข้าเนี่ยอีคิวเราต้องจ่ายอะไรบ้างคะ
จะเข้าไปหอใช่ไหม่อ่าส่วนใหญ่หอเขาจะให้จ่ายค่าประกันกับค่าเช่าค่ะ
ใช อืม ค่าประกันกับค่าเช่า
กับค่าเช่านะคะแล้วก็ค่าอื่นๆจิปาถะอย่างเช่นค่าคีย์การ์ดถ้ามีนะคะเออถ้ามีบางหอสำหรับบางหออะไรแบบนี้คือค่าเช่าก็จะมีอยู่สองแบบด้วยค่ะแบบรายเดือนเหมือนที่บอกไป
โอเค อ่า ถ้ามี อ่า อืม
กับแบบรายเทอม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
อย่างเช่นถ้าเกิดว่าค่าประกันห้องมันอยู่ที่สามพัน
อืม
อ่าแต่น้องมัดจำมาแล้วหนึ่งพันใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือวันที่คุณเข้าคุณก็จ่ายเพิ่มอีกแค่สองพันค่ะ
อืม
แล้วก็ค่าห้องอยู่ที่ประมาณเดือนละสามพันคุณก็จ่ายเพิ่มอีกสามพันอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นค่าประกันกับค่าห้องนี่คือสำหรับรายเดือน
อืม อืมอืม ค่าประกันกับค่าห้องนะแรกเข้า
แต่ถ้าเกิดว่า ใช่ถ้าเป็นแบบรายเทอมก็คือว่าเราจะต้องจ่ายค่าประกันกับค่าเช่าแบบเหมา
อืม
เหมารายเทอมเหมาจ่ายรายเทอมไปเลยอย่างเช่นเทอมหมื่นสี่พันห้าร้อยก็ค่าประกันกี่พันคือค่าประกันสามพันก็บวกหมื่นสี่พันห้าร้อยไปเลย
อืมอื
นะคะนี่คือสองแบบ
ม โอเค
อื มใช่ส่วนใครที่จ่ายแบบอ่าค่าจองห้องอ่ะเป็นค่าประกันมาแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มจ่ายแค่ค่าห้องเพิ่ม
อ๋อ
แค่นั้นค่ะ
ข้อที่เจ็ดคราวนี้แล้วคราวนี้จะย้ายออกเหรอคะยี่คิว
เอายังไม่ได้อยู่เลยย้ายย้ายออกก็เหรอ
เออเผื่อเดี๋ยวอยู่ๆไปแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเทอมหน้าแบบเพื่อนอยู่โซนนี้เยอะเราอยากไปอยู่กับเพื่อนบ้างอยากไปอยู่ใกล้เพื่อนอย่างเงี้ยเออืเราอยากจะย้ายออกเงื่อนไขที่เราจะต้องแจ้งให้กับแบบเจ้าของหอรับทราบหรือว่า
ย้ายไปอยู่กับ อ ม อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องได้ตังค่าประกันเราคืนไหมหรือว่าเราต้องดำเนินการยังไงอันเนี้ย
อืม ถ้าเราจะย้ายออกอย่างเช่นเราสัญญากับหอคือเป็นหนึ่งเทอมใช่ไหมคะ
อืม
หนึ่งเทอมก็คือห้าเดือนเราต้องแจ้งก่อนล่วงหน้าก็คือก่อนเดือนสุดท้ายหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหรือสามสิบวันแจ้งก่อนบอกว่าเดี๋ยวจะย้ายออกของเอ่อเดือนหน้าหนูจะย้ายออกแล้วนะคะหนูจะย้ายออกแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อืม ก็จะประมาณหนึ่งเดือน
แล้วก็อ่าบางหอก็จะมีเอกสารแบบฟอร์มให้ให้กรอกว่าเราจะแจ้งย้ายออกใช่ไหมคะแล้วก็กรอกแบบฟอร์มแต่บางหออาจจะแบบว่า
อ่า
เอ่ เขาก็ติ๊กได้เลยเจ้าของหอก็ติ๊กไว้ให้ได้เลยลงข้อมูลให้เองก็มีค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนเรื่องของค่าประกันใช่ไหมคะ
ใช่
ตามสัญญาเลยค่ะหอบอกว่าถ้าอยู่ครบตามสัญญาคุณจะได้ค่าประกันคืนใช่
เราจะได้ประกันคืน อ่า
แต่ถ้าเกิดอยู่ไม่ครบก็ต้องยอมรับไปนะคะว่า คุณจะไม่ได้ค่าประกันคืนแต่คุณยังต้องจ่ายค่าเช่าหรือค่าน้ำค่าไฟให้ครบด้วยนะ
อืม อืม
ก่อนย้ายออกค่ะ
อันเนี้ยพอถึงค่าประกัน
อ่ะฮะ
ขอถามต่อเลย ถ้าเกิดว่าเราเราอยากย้ายออกแบบเนี้ย พอเราอยากย้ายออกเสร็จปุ๊บ ย้ายออกกลางคันสัญญา เราสามารถขายประกันให้กับคนอื่นได้ไหม เหมือนหาคนมาเช่าแทนเราอะไรอย่างเงี้ยหาลูกค้าแทนให้กับเจ้าของหอไปเลย
อืม อืม
อย่างเงี้ยเราเราเราทำได้ไหม
เอาจริงๆนะมันมีสองแบบอีกแล้วค่ะทุกคน
อืม
ก็คือว่าแบบที่หออนุญาตกับแบบที่หอไม่อนุญาต
อืม
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสนะคะพี่เหมียวเพราะว่าแบบที่หอเขาอนุญาตเนี่ยคือคุณจะต้องไปทำเรื่องทำเรื่องกับทางหอว่าเราขอจะเปลี่ยนผู้เช่า
อืม อืม
ใช่ไหมคะให้คนแบบมาเช่าต่ออันนี้คือสำหรับหอที่เขาอนุญาตนะคุณอาจจะต้องทำเอกสารลายลักษณ์อักษร
อืม
อันนี้คือคุยกับหอได้เลยนะคะต้องถามหอล่วงหน้าด้วยก็ดีนะว่าเขาให้หรือเปล่านะคะไม่ใช่แบบอยู่ดีๆเราไปขายเองไม่ได้นะคะมันผิดกฎหมายนะจริงๆแล้วผิดกฎ
อืม แล้วถ้าเราอยากซื้อเรารู้สึกว่าเอ้ยแบบ ไปไปเช่ากับเจ้าของหอเองได้ราคาสามพันแต่คนที่มาปล่อยให้เราแบบเขาลดให้เราเหลือแค่สองพันอย่างเงี้ยเราควรที่จะไปซื้อไหมอีคิว
กรณีคนที่หาหอใช่ไหม
ใช่
ไม่แนะนำค่ะ
หาหอ หาหอเองในอินเทอร์เน็ตโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเออ
อ่าไม่แนะนำไม่แนะนำเพราะว่าพี่คิวไม่สนับสนุนเรื่องของการขายประกันต่ออยู่แล้วหรือว่าไปซื้อประกันต่อเพราะว่ากรณีเนี้ยมันมีการโกงเยอะ
อืมอาจจะไม่ปลอดภัยเนอะ
อย่างเช่นคุณซื้อ คุณซื้อไปแล้วแต่เจ้าของหอเขาไม่รู้นะว่าคุณซื้อมาจากคนนี้
อืม
เขาอาจจะไม่รับทราบก็ได้ นะคะ
อืม
มันมีการโกงเยอะอะพี่เหมียวเห็นเนาะเราเห็นกันเราเห็นกันวันนั้นคือไม่แนะนำนะคะอยากจะแบบเช่าจริงๆต้องติดต่อหอเลยทุกอย่างมันจะแบบ
ใช่ใช่ใช่มันมีการโกงกันเยอะ
เอ่อได้ข้อมูลจริงกว่า
ดู safety มากกว่า
ใช่ปลอดภัยกว่าค่ะส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือเขาไม่อนุญาต
เนาะ อืม
อืมเขาบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของผู้เช่ากับผู้ให้เช่าเท่านั้น
อ่า
ตามสัญญา
อ่า
นะคือส่วนใหญ่เขาก็ไม่อนุญาตแล้วค่ะ <laughs> ค่อนข้าง
<laughs> เนาะ มันก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เนาะ
ที่ อืมใช่อะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเคนะคะ อี คิว พอมาถึงคำถามข้อที่เก้านะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยน้องๆถามมาเยอะมาก
ว่า
ว่าเวลาเราไปเช่าเนี่ยเราต้องเก็บเอกสารอื่นๆที่ใช้ในการประกอบการเช่าไหม อย่างเช่นพวกสัญญาหรือไม่ก็เป็นพวกบิลอะไรอย่างเงี้ย
เก็บนะ คือส่วนตัวพี่คิวคิดว่าเก็บค่ะ
อืม
คือบางหอเขาอาจจะบอกว่าไม่ต้องเก็บก็ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่จริงๆเก็บไว้อุ่นใจกว่า
อืม
เพราะว่าบางทีถ้าถึงวันที่เราต้องย้ายออกแล้วเผอิญว่าเขาเปลี่ยนผู้จัดการพอดี
เออนั่นน่ะสิข้อมูลตรงนั้นเราก็อาจจะหายไปเนาะ
เออ อาจจะมีหรืออาจจะหาไม่เจอหรือต้องการข้อมูลจากเราเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นคุณควรจะเก็บนะคะเก็บเลยเก็บแบบพวกใบเสร็จที่เป็นค่ามัดจำใบเสร็จที่เป็นค่าการเอ่อประกัน
ใช่ อืม อืม
นะคะและแต่ค่าเช่ารายเดือนทุกเดือนที่เราที่เราจ่ายเขาไปถ้าเกิดแบบกรณีรายเดือนอย่างเงี้ยหรือว่ารายเทอมเก็บใบเสร็จตรงนั้นไว้สัญญาด้วย
อืม อ่า โอเค
ค่ะ
ถามต่ออีกนิดนึง
ว่า
ถ้ากรณีว่าเราวันที่เราย้ายออกอ่ะ
อืม
เขาจะต้องเราต้องจ่ายอะไรให้กับทางหออีกไหมแบบสมมุติว่าเราเราจ่ายค่าประกันแรกเข้าไปตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเนาะคือสามสามพันบาทอย่างเงี้ย
อืม อ่า
วันที่เราจะย้ายออกอย่างเงี้ยเราจะต้องได้แบบสามพันบาทเลยไหมหรือว่ายังไงหรือว่าทางหอต้องคิดค่าอะไรเราอีกหรือเปล่าคะ
มัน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 ก็มีเป็นกรณีกรณีไปอย่างเงี้ยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราจ่ายเราจ่ายค่าเช่าห้อง
อ่า
อยู่แล้ว เราจ่ายค่าเช่าห้องไปแล้วอย่างเช่นเอ่อของเดือนเดือนสุดท้ายนะอย่างเช่นค่าเช่าสามพันเราจ่ายไปแล้วค่าน้ำค่าไฟเราจ่ายไปแล้วในส่วนของค่าประกันเนี่ยสามพันบาทตรงนั้นเนี่ยเขาอาจจะมาเก็บในหักในส่วนของค่าทำความสะอาดห้อง
อืม อืม อืม
สามร้อยห้าร้อยอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่หอแล้วก็อย่างเช่นค่าเสียหายภายในห้องอย่างเช่น
อืม
คุณไปติดสติกเกอร์ไว้เขาจะมีเงื่อนไขตั้งแต่แรกเนาะว่าสติกเกอร์ห้ามติด
อ่า ห้ามติด อ่าเจาะลงเจาะรูประมาณเนี้ย
ติด เจาะรูไม่ได้นะคะห้ามติดถ้าเขาบอกว่าสติกเกอร์เอ่อจุดละ
อ่า
ห้าสิบบาท
อ่าอันนี้เราก็ต้องยอมจ่าย
ยอมจ่ายหรือว่า
สำคัญคือตอนที่เราอ่านสัญญาอาจจะต้องละเอียดในการอ่านสัญญานิดนึง
ใช่ใช่ใช่
นะคะ
อ่านให้ครบถ้วนนะให้ได้สงสัยอะไรถามหอได้เลยนะคะแต่ทีนี้คือเขาก็จะหักตรงนี้แหละจากสามพันบาทของเราเอามาหักว่าค่าเสียหายทั้งหมดรวมค่าทำความสะอาดนู่นนี่นั่นมี
ใช่ จะเผลอติดแหละเผลอเผลอติดไปแล้วแบบสองจุดสามจุดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะหักไปเนาะ
อ่า อย่าง อย่างเช่นมันเบ็ดเสร็จคือมาหนึ่งพันอีกสองพันเขาก็จะโอนให้คุณคืนประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าอีกกรณีหนึ่งคือบางหอเขาจะบอกว่าเดือนสุดท้ายที่น้องจะออกอ่ะเขาจะเอาอ่าจะหักค่าห้องจากค่าประกันคุณนะ
อ่าประมาณนี้ อืม อืม
อ่าอย่างเช่นค่าห้องคุณอาจจะอยู่ที่ประมาณสองพันห้าอย่างเงี้ยสมมตินะค่าประกันค่าประกันมันจะอยู่ที่สามพันสมมติอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า
เขาก็จะหักเลย แต่สุดท้ายน้องไม่ต้องจ่ายค่าห้องเขาหักของคุณเลยหักอัตโนมัติค่าน้ำค่าไฟหักเลย
อืม อืมหัก หักจากค่าประกันว่างั้นเถอะ
ใช่ หักถ้าค่าค่าทำความสะอาดถ้ามันไม่เกินในในเงินส่วนของค่าประกันคุณก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
อืม อ่า
ถ้ามันเกิน
ก็อาจจะต้องให้จ่ายเพิ่ม
เอาจ่ายเพิ่มอย่างเช่นเหมือนที่บอกไปอาจจะมีค่าสติ๊กเกอร์ค่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะได้จ่ายเพิ่มเป็นแบบนี้อาจจะจ่ายเพิ่มอีกห้าหกร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
หรือค่าไฟน้องมันเกินมาจากค่าประกันที่มีอยู่ ดันค่าไฟไปสี่พันเอาไปขนาดนั้น
<laughs>
<laughs> ต้องจ่ายเพิ่มนะอันนั้นแหละ
ต้องจ่ายเพิ่ม
โอเคค่ะ
มาถึงคำถามข้อที่สิบข้อสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับน้องๆที่แบบเออฉันมีน้องหมาอยู่บ้านน่ะอย่างเงี้ยเออเหงาน้องหมาน้องแมวทาสทาสน้องแมวประมาณเนี้ยนะคะแต่ว่าอยากเอาน้องมาอยู่ที่หอพักด้วยอันนี้ทำได้ไหมคะพี่คิว
สุดท้ายแล้วคือ <laughs> โอ้ พี่คิวไม่แนะนำเพราะเจ้าของหอส่วนใหญ่เขาไม่ให้เลี้ยงที่สาเหตุที่เขาไม่เลี้ยงก็คือว่าหนึ่งคือน้องๆอาจจะน้อนๆของเราเนี่ยค่ะ
อืม <laughs>
ต้องบอกน้อนๆนะน้อนๆของเราเนี่ยอาจจะส่งเสียงดังรบกวนห้องข้างๆคนอื่นในแบบนี้เนาะคือมันจะส่งเสียงมันจะต้องมีอยู่แล้วแหละแล้วก็ส่งกลิ่นมีกลิ่นอยู่แล้วว่าน้องน้อนๆเขามีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ
อืม ใช่ อืม อ่า
บางคนก็อาจจะชอบหรือบางคนอาจจะแพ้ก็ได้เพราะนั้นคือการอยู่ร่วมกัน
อ่า จริงๆบางบางหอเขาเขาก็จะมีให้นะคะสามารถเลี้ยงสัตว์ได้แต่ใช่แต่ก็ส่วนน้อยน้อยมากนะคะ
ส่วนน้อยนะ ส่วนน้อยนะ น้อยมาก แต่ถ้าเป็นบ้านเช่าอาจจะเป็นไปได้
ค่ะประมาณนั้น
แต่ถ้าถ้าเป็นหออาจจะไม่ได้แต่จริงๆถ้าใครที่เป็นปีหนึ่งเข้ามายังปรับตัวไม่ได้พี่คิวไม่แนะนำเลยค่ะไม่แนะนำเลย
เพราะว่าหนึ่งแหละกิจกรรมในปีหนึ่งอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเราอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับน้องๆของเรา
เยอะนะคะ นั้นๆของเราอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแต่มันมีคำถามนะอย่างปีก่อนๆนะมีคนถาม
มากขนาดนั้น เออ ถามว่า
หาหอที่เลี้ยงไก่ให้หน่อยค่ะ พี่จะบอกเลยนะ
คิดอันนี้คิดหนักอะเนี่ย
พี่พี่จะบอกเลยนะว่าพี่ไม่มีหอที่สามารถเลี้ยงไก่ได้เพราะนั้นคือไม่ต้องถามพี่มาจบนะเออ
สุ่มไก่อะเอาสุ่มไก่มาได้ไหมคะ
เอาสุ่มไก่มาโอ้โห
สุ่มน้อยได้ค่ะน้องๆค่ะสุ่มน้อย
เนี่ยโอเคนี่คือคำถามที่แบบน้องๆถามกันเข้ามาเยอะนะคะแล้วก็หลายๆคนถามถึงหอพักที่สามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้พี่คือจะตอบไปเลยว่าไม่มีก็ไม่ต้องโกรธพี่นะเอ่อเอาอย่างนี้ให้ถามหอตรงๆไปเลยดีว่าเขาให้เลี้ยงไหม
ใช่แล้วนะคะ อืม สามารถเลี้ยงได้ไหม
เออเผื่อเขาอนุญาตเป็นเคสเป็นเคสไป
เนาะ ใช่
เนาะเอออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นรวบรวมมาสิบคำถามสำหรับที่น้องๆฝาก inbox เข้ามารู้สึกว่ามันจะเยอะค่อนข้างเยอะก็เลยมาทำ อี พี นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะตอบคำถามน้องๆ แต่ถ้ากรณีว่า
อืม
เรามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาได้นะคะในเพจแล้วก็พี่คิว
ค่ะ จะตอบให้นะคะตอบให้ตอบตลอดบางคนบอกว่าอ่านไม่ตอบ
อ่า ตอบทิปหรือเปล่า
<laughs> คิดว่าน้องรู้แล้ว <laughs> เลยอ่านไม่ตอบ
ตอบทิปประมาณนั้น
อ่ะนี่คำถามปลีกย่อยเล็กน้อยค่ะที่น้องถามเข้ามาว่าระยะทางจากมหาวิทยาลัย
นะคะ อ่า
มหาสารคามมใหม่กับมเก่าเนี่ยมันห่างกันกี่กิโลประมาณแปดถึงสิบกิโลเมตรค่ะ
แปดถึงสิบกิโลเมตร
ใช่ถ้าเกิดว่าใครพักโซนมาใหม่แต่ต้องมาเรียนมเก่าก็ต้องเดินทางใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเดินทางนะคะประมาณนี้
อ่า อันนี้สิบห้านาทีนี่คือเราวัดจากอ่ารถยนต์ส่วนตัว
ขับรถเองรถยนต์ส่วนใหญ่รถยนต์รถยนต์
เนาะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ประมาณเนี้ยรถส่วนตัวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถโดยสารนะคะรถสองแถวอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ โอ้ยี่สิบกว่านิดๆแล้วกันเพราะว่ารถสองแถวจะช้าเขาจอดจอดทุกจุดที่มีคนเรียกนะคะ
อืม อาจจะต้องเผื่อเวลานิดนึงนะคะในการเดินทาง
ใช่ ค่ะ ค่ะมีคนถามมาว่าเราควรที่จะเอารถมาใช้ไหม
ไหมคะ
พี่คิดว่าเอามาใช้สะดวกดีนะคะ
อ่า
อืม ถ้ามีก็เอามา
เนาะ ที่สำคัญน้องๆที่ใช้รถจักรยานยนต์นะคะ อันนี้ระมัดระวังกันด้วยในเรื่องของการขับขี่ อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกด้วยทุกครั้งนะคะ
ค่ะ น้องถามมาว่าโซนไหนสะดวกสบายในส่วนของที่กินมากที่สุด โอ้โห คำถามนี้พี่คิวตอบยากมาก
ยอดฮิตนะ
ยากแล้วตอบยากมากเลย เพราะว่าทุกโซนเขาสะดวกสบายหมดเลยอะ
อืม
คือเขามีร้านอาหารเยอะมาก แต่แค่มันจะมีสิ่งที่ไม่สะดวกตรงที่ว่าบางทีที่จอดรถมันน้อย
อ่า อันนี้ก็คือเป็นปัญหาหลักๆส่วนเรื่องเครื่องกินเนี่ยอะไรของกินอันนี้เยอะ
อืม รถยนต์อะ เยอะ เยอะมาก แล้วก็อย่างหนึ่งคือแบบ food delivery เนี่ยแบบเต็มเลย มหาลัยของเราเต็มเลย
ไม่ต้องห่วงว่าน้องจะไม่อิ่มท้อง
ไม่ต้องห่วง อยู่ป่าเขาก็ไปส่งแล้วจ้ะ
<laughs> ประมาณนั้นเลย
<laughs> ประมาณนั้นเลยค่ะทุกคน โอเค หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลไปครบบางส่วนนะคะ
นะคะ
บางส่วนนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนค่ะ กดติดตามช่อง YouTube ikkyuads ด้วยนะคะ แล้วก็แฟนเพจ
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
อ่ะ แล้วก็แฟนเพจ อี คิว Advertising ค่ะ ปีนี้เข้าสู่ปีที่ สิบ นะคะของ ikkyuads เพราะฉะนั้นคือใครที่หาหอกับพี่ อี คิว คุณมีสิทธิ์ได้ลุ้นของรางวัลเก๋ๆ อย่างปีที่แล้วเราแจกนี่ไปเลย
นี่ค่ะ เสื้อ
เสื้อนะคะ
สวย
สวยๆแบบนี้เป็นคอลเลคชันพิเศษ เราจะมีแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้น เราจะไม่ทำมาพร่ำเพรื่อนะคะ <laughs> ใช่
ๆอืม อย่างนั้นเลย
เพราะนั่นคือใครที่หาหอกับพี่ก็เตรียมมาเล่นเกมที่หน้าเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะแจ้งอีกทีหนึ่งค่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้เราต้องบ๊ายบายกันไปแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ